สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้กลับมาอยู่กับสองน้องชุดลาคือเก่าหั้นแหล้ว มื้อนี้จะมากินกินสมกินสมเครือโกยเออรุ่นเพิ่นไปหาผู้เดียวเพิ่นเพิ่นออกจากเกียร์ขาวพี่น้องเอ้ยข่อยบ่ได้ไปนำเพิ่นดอกเพราะข่อยเมื่อยแฮง
มากี่เดียว ไปซื้อขนมกูไป
ข่อยออกมาก่อนเพิ่นนะ
มึงเบิ่งที่เงินมึงกูนี่
มีแต่เพิ่นไปผู้เดียวเด้
มึงจะเอาบ่ จะเอาจักพัน
หลายแฮะเว้ย
กูถามมึงจะเอาจักพันมึงหามึง ไปอยู่น้ำปากมึงกูซะ ไป ไปเบิ่งปิงปลาปากมึง
แม่ล่ะ
ไปแม่
บ่กินบ่อ่ะ
มาเด้อมาเด้อ กินไม่เปิด
ก็บ่เคยกินก็โกยไปเจ้เด้
สบายดีแน่รุ่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อะ สบายเดียวบ่เดียวอยากจ้ะ
เราเรายังบ่สนใจหยังเรายังคากินอยู่พี่น้องเอ้ย
สบายดีกับบ่เดียวก็เพิ่นบ่นแต่กับเครือโกยเพิ่นอยากแฮะ
บ่ได้ซ้ำหา
เสียบได้
มันแสบหลายพี่น้องเด้อบ่จักสิเว้าของมักครับ
มันจะเจียวอีกที
เจ้าคือบ่มีเกลือเป็นหน่วย
โอ้ย
บ่มี
กินสด
บ่มีน้ำตาลเจ้เด้
อันยาก
มือมันน่าแสบ เจียวสด
เบิ่งตี้เจียวนี่พี่น้องสดๆดอกพี่น้องโอ้แสบหลายพี่น้องเอ้ยมาเริ่มมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
เพราะว่านางเอก เอ็ม วี ของ YouTube ช่องน้องสุดาและปรุณ
เป็นเหมือนนางเอกบ่ล่ะ
<laughs> นางเอกช่อง YouTube น้องสุดาครับ
โอ้ย
นางเอกพีซีจีบ่มีเนาะ
ย้อนมุกเลยล่ะ
มาเบิ่งเบิ่งอ่ะ เครือก็ว่ากินเนาะ
เครือบาด นี่ก็เครือกุย ของมันแสบของอยู่โรงพยาบาลเกิดเอง
พี่น้องเคยกินบ่พี่น้อง
ไปสวรรค์ก็เห็นจักกิน อีนัดไปแอบเขากินจักกิน
กูจะกินเนาะอยู่สวน จ้าหรอของโคยังบ่จัก
อืมบ้านจะมีบ่
บ่
มีมีมี
มีบ่
มี
อยู่บ้านข่อยเขาหยานแล้ว
มีโพดโพดโข
เวลาบ้านมันบ่มีมันว่า
แห้งหลายอันนั้นแล้วอ่ะ
มีเขาบอกกินว่าโคก็ยังมี
อืม
รู้จักกินดอกอยู่สวรรค์เขา
อืม
เพราะว่าย้านเบื่อเขาว่า
รู้จักกิน
นั้นแล้วว่ากินพอบูแล้วจมอยู่
แถวโพดหินแหนแห่งหลายแห่งหนาจ้ะ
หยานตาย
แถวโพด
มีใช่บ่
นี่ ไปเนาะ
เขาไปหันก็บ่เห็นมี
บ้า
โอ้ยเจ้าเคยบ่เลาะหัน
จะบ่ได้คอยสระกอกินเขาไปก็โปเท่านั้น
อันนั้นแล้วว่าหลาย
ไอ้วะ
บ้านอีนัดมีบ้านจะมันสิบ่มีซะบ่
ก็มีแดนเดียว
กินแต่แซ่บแต่นัวแล้วต้องโยนกิน <laughs> มาเต็มปากเต็มจู <laughs> พอจะกินกระจ้ำแจ้วกันยังใส่กล้องเพิ่นเบิ่งนี่ติอุ้ยคักแท้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบมันไอ้บัวไลอะนะ
สามสี่แค่ไหนแล้วเนาะ
โอ้ยเนาะ โอ้ยขับแถวแถว
<laughs>
คักบ่เย็น
คักเบิดละบ่
อืมเนี่ย
อัด
เออ
ตัวคักๆมันเบิดละบ่คือว่าคักบ่คักบ่
โอ้ยกินเครื่องกล้วยมาเด้อ
จ้า
ไป
มามา
กำลังเขา
เออมาทัน
เพื่อกวย
กำลังเข้าใช่บ่
เออ
กิน
มาที่แม่ยาย
อู้แจละเบิดก่อนเนี่ย
เนื้อไปมาแล้ว
แจเบิดก่อนเครื่องกล้วย
โอ้
อืม
ก็คือกล้วยแล้วเขาจะว่านำมาหา
มามา
อืม
คือกล้วย
เออมาสิ
เบิดแหละแจก็ได้
ฮัลโหลฮัลโหล
กูหาด่ามึง
ยังก็ตามมาสิ
อืมนี่ก็มาเผื่อไปแล้วพี่น้องนี่สิเขามากินอ่ะชุ่มไหนออกไปเบิดแล้ว
สบายดี
หวังผู้ชายออกเบิดแล้วนี่กับคุณมีผู้หนึงเขามาเผื่ออีกแล้วนี่ตำไม่ได้แจนี่ก็หลายเบิดอ่ะยกหนึงเลย
วันนั้นปิ้งปลาเนาะพุ่นน่ะเนาะ
เออปีเพิ่นบ่มากินน้ำเพิ่นเพิ่นอายเด้อายก็เพิ่นสิให้กินอยู่หั่น
ทักทายสบายดีทุกคนเด้อ กินหมักสมเด้อ กินหยอดกล้วยเด้อมื้อนี้
เพื่อคุยเขาว่าหยังเกาหลี
เออหยอดกล้วยเสื้อกล้วย
เฮ็ดคืออันน่ะกินนะกินสุกแสบสุกดีนะ
ค่ะ
แต่ฉันเขายังจะจักกินแล้วแต่สมัยที่
เอา
ปรุ่นนี่เรากินข้างห้าไปเลยเด้
แข้งตะวันแท้ก็ยังบ่จักกิน
อีหรอวะ บ่รู้
บ่ทันได้อิ่มดอก
อ่ะ
ข่อยจุกท้องข่อยออกค่อนท้อง
อืม
จุกท้องพี่น้องว่าถ้ากินข้าวกินสมก่อน
ฝากสองคนนำในเตี้ยพาดฝากกล่องน้ำในที่บ้านไม่ได้กันถือแหละ
ในการซื้อจะได้ว่าซื้อสาวคันเนาะแม่นแหละ
แมน
ก็ฝากสองให้พ่อแม่พี่น้องติดตามเพิ่นแน่เนาะเพิ่นก็เฮ็ด YouTube คือกันนะซื้อจะได้
หึ
ซื้อจะได้สองนะ
สองของข่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องกาสิเป็นสองของข่อยในกาสาวคันคนลาวเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะไปติดตามข่อยนำในเด้อฝากพี่ฝากน้องนำกันเด้อมื้อนี้ข่อยมาเล่นน้ำเพื่อนเนาะมากินอิหยังวะเครือกล้วยบ่
หยอดแคว
<laughs> มากินหยอดกล้วยย่างมาดินน้ำสาวสุดาเนาะมื้อนี้เนาะมาเด้อมาเด้อกินสมเด้อ
ออกไปเรียกคนยังช้องไป
เขากล่องเจ้าครั้งครั้งแรกกับโบกล้าเว้าหลาย <laughs> มันก็สิเขินๆในอายแน่เด้อ ไปบ่แหละมาตีเออรุ่น
ไม่ไหว
เอ้ยไม่ไหวพุ่นนะ <laughs> แสบท้องบ่
อืมท้องมันท้องแห้งที่ตาย
โอ้
โอ้ย
อ่ะ
อืม
แม่แผล เขากินที่นี่ก่อน
อืม
สิ
จะบ่ได้ไปบ่
อ้าว
ไปแต่เออรุ่นกับ ผู้ใด
ไปจ้ะ
เก็บหยอดกุย
บ่เราติดไป
แล้วไปผู้เดียวแล้วบ่
เมื่อยไร
เมื่อยหลาย
เราจะเกี่ยวเขา
โอ้ ไอ้จักไห้มื้อนี้เกี่ยวเขา
ให้เครื่อง
โอ้ เต็มคือเต็มผู้ห้ามแหละเนาะ
ได้แต่ขี้เปลือก
เต็มบ่มีหมาก
แม่นจะบ่
อืม
มีแต่เฟื่องบ่
เออ
โอ้ ตายเขาว่าคือทรงสิได้เขาหลายเต็มผู้ห้ามล่ะ
เต็มบ่มีหมากมีแต่เพื่อน
มีแต่อันนั้นตีสิเปลือกตี
แม่นบ่
เฮ็ดปนป่าก่อน
เอ้ย
ปวนป่าบ่
อืม
โอเคเตี้ย
อ้าว
มันยังเด้
ย่างลัด ก็มีเฮาอยู่
เป็นวัดแต่พี่น้องเอ้ยสิหมูตาหลังอยู่ สิพ่อแหละอิ่ม
ได้ ท้องแผลบาบาบอยู่
อิ่มแล้ว อยากข้าวสิไปกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิจบ ลงเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องจะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ว่ากดติดตามน้องสุดาครับ สาคันคนดาวในพี่น้องสบายดี
สบายดี